กับสวัสดีพี่น้องกับสวัสดีเบิร์สสมองสุบอน มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับสองสาวนางพี่น้อง มาพามาเบิ่งภาพธรรมศาสตร์ทงไห้ทงหน้าพี่น้อง บรรยากาศดี ดีดีพี่น้องเลย ทงไห้ทงหน้า เขากำลังเริ่มออกพี่น้อง เมื่อนี้ก็คือสิบ่ได้ไปทางใดคือเก่าพี่น้องเลย อยู่บ้านอยู่เรือนคือเก่าแหละพี่น้อง ท้องฟ้าก็แจ่มใสดีพี่น้องเลยมื้อนี้
ไม่ใช่นะ
โอ้ยสิมาทางเฮือนครัวพี่น้องบัดนี้
อันนั้นเด้อ
ฮะ
เสียม
เสียมในเทิงอันนี้เฮ้ย
สวัสดีพี่น้อง
ในเทิงเฮือนครัวอันนี้
เอาไปปลูกในเด้อหมูปลูกรอหัวเด้อลุงเด้อ
อะไร
อันพักอันนั้นนะ บัดเลยนะมึงเอาไปปลูกในเด้อ
เด้นะสั้นอยู่นะ
หาหยัง
หาเสียม
หยัง
แล้วหัวค่ะ
โอ้ยฮ้อน
เก็บผักเก็บหมี่พี่น้องเอ้ยเก็บมาทำหยังอันเนี่ยมาเฮ็ดหยังนี่เก็บผักมาเตรียมไว้แทนเนี่ย
ถ้ามาฮ้อนแท้ยัง
เออมาทำอีหยังเหรอ คาแรคเตอร์
เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเพื่อง เฮ็ดเพื่องก็เฮ็ดปัวพี่น้องไปหาแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องเอฟซีทุกท่าน
จะเฮ็ดหยังอันนี้น่ะคือเตรียมคักแท้
ตอบบ่เป็น สิเฮ็ดเนื้อ
เพิ่นสิได้เนื้อมาพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย อัน อันมื้อนี้นะ แม่เตียงน่ะสิมาเฮ็ดคลิป ขอบใจอัน ผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
จะบอกแต่ว่า ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายจากวันนั้นนี่ที่
เออ
ซื้อเนื้อแล้วก็ขอบคุณผู้เอามาส่งนำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ซื้อเนื้อให้ ครอบครัวเฮาเนาะแล้วก็ขอบคุณ ผู้มาส่งให้พี่น้องเอ้ย
ขอให้ได้บุญหลายๆเด้อพี่น้อง อิ่มทั้งท้องและอิ่มทั้งบุญเด้อพี่น้องเด้อและผู้เอามาให้ก็ให้คือกัน ให้ได้บุญหลายๆและผู้อัน
มาแบบ เซอร์ไพรส์เลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ฮู้
มาแบบเซอร์ไพรส์บ่ฮู้โตพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นว่ามีเตียงอยู่เฮือนบ่ มาเลือกมาเลือกเลือกหยังเด้บาดนี่บ่ฮู้จัก เพิ่นมาเซอร์ไพรส์บ่นึกบ่พันว่าสิได้กินเนื้อพี่น้องเอ้ย
ผู้มาเซอร์ไพรส์ก็คือครูโน่พี่น้องเอ้ย
อืม บ่คิดบ่พันว่าสิได้กินเนื้อมื้อนี้นะแม่เตียงนะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆแล้วบ่มีหยังสิตอบแทนเนาะพี่น้องเนาะ
แค่ ได้ยินแต่ว่าจะพาเอากินข้าวเด้อจะพาเอากินข้าวเช้าเด้อเฮ็ดหยังเด้คือบ่พาเอาให้กินว่าซั่น
มี มีแต่ความเว้านี่พี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ขอบบุญขอบคุณผู้มาส่งมายื่นให้ฮอดเฮือนเทิงซานพี่น้องเอ้ยคุณโน่นะ มา
อืมพี่น้อง
เพิ่นมาเซอร์ไพรส์
ว่ามุงไปขุดหัวข่าวว่ายังคายเตรียมพี่น้องเอ้ย โอ้ยแดดเถอะเด้ มันตอบแสงแดดปิดก่อนเด้อ มาแบบบ่บ่ได้ตั้งโต๊ะเนาะกำลังล้างเฮ็ดอยู่ แม่ปัดย่อเข้ามาเรือนครัวว่ะเฮ็ดเนื้อเฮ็ดเนื้อว่าซั่น
เพิ่นเอามาให้ก็บ่ได้น้อยเลยพี่น้องตั้งว่าหาร้อย โอ้ย
ห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ย เจ้าพาเหล่าใหม่บ่มาใหม่บ่
อืม
เหม็นเหรอจ้ะ
ไม่เลยไม่เลย
ไม่เลยบ่คือไม่เลย
ไหม้เลยแล้วดอกลืนไม้หมากลืนไม้มันก็ไหม้เลย
ไม่เลย <laughs> ก็เรียกว่าไม่เลยไม่เลยภาษาไทยแปลว่าไม่ก็คือบ่เนาะคือว่าบ่ <laughs> บ่ได้ไหมนะพี่น้อง
เอาไม่ไม่
เอาไม่ไหม้
<laughs> ตลกว่ะ เบิ่ง
ซอยจุบนแม่จากบาท
ใส่จุอีก
อยากกินซอยจุ
ลองเลย
อยากสุดๆมีแต่แนวอยากพี่น้องเอ้ย
เถื่อได้กะลาบ เถื่อได้กะลาบ
จักมันยังทั้งผัวทั้งเมียวะ
ทั้งผัวทั้งเมียมื้อได้ก็มีแต่แนวอะมื้อวานในเมียผัดอยากหมูกระทะแม่ก็จัดให้ซะสองสุด
ซองสุดยังบ่อิ่ม
ยังบ่อิ่มพี่น้องเอ้ยโอ้สะนางนี่กินเรือกระโต ยอมรับเลย มื้อนี้ มื้อนี้ผัวผัดอยากซอยจุอีกแหละ ฮะซอยไปซอยไป
ได้เนื้อมาเพิ่นสิซอยจุพี่น้องเอ้ย
เออซอยไปพี่น้องเอ้ยมีผู้ใหญ่ใจดีมาให้ซอยจุแล้วให้เพิ่นซอยบาดนี้
แต่เพิ่นได้แหละ
อืม นานๆได้กินเถื่อเนาะพี่น้องแม่สิซื้อก็ เว้าง่ายๆซะ พอเพียงพี่น้องบ่อยากเว้าหลาย อันซื้อหมูกระทะว่านนี่ก็ยัง บ่จากบ้านละย่ายลายไปขายอันนั้นพี่น้องเอ้ยมาซื้อสู่สะนางกิน เห็นจมตั้งแต่ยามดำนา
จักสิอยากหยังอีกแหละพี่น้องเอ้ย
จมแล้วจมอีก จะแม่นซาดล่ะเบิ่งสิเอาจัดให้ซะจักสุดสองสุด
ทางอันผู้ละบ่าวก็มีข่าวดีแล้วบ่มีข่าวดีแล้วบ่
อัน
ถามอยู่ ข่าวดีอีหยังวะ
มื้อ มื้อวานนี่นั่น เงินตบผู้ใหญ่ใจดีมาให้นั่นบัดเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญแล้ว ผัดเอาไปอันให้ค่าปุ๋ยแน่เนาะพี่น้องก็เลยเบิดก็ขายอีกเมื่อวานลูกสาวอยากกินนั่น หมูกระทะ มื้อนี้มันมีผู้ใหญ่ใจดีมาให้กินอีกอิ่มอิ่มท้องอีกเลย
เอาไปเฮ็ดเนื้อจุบก็ได้บ่
บ้าสิเฮ็ดได้
ได้อย่างแรก
ได้แล้ว
อันน่ะ
เนี่ย
เจียวห่อนได้
ไหนได้ยังไง
เจียวห่อน
ง่วง
ม่วนเลยเจียว
ลงมือเลยพี่น้องเลยแบบนี้ มีซอยจุนำพี่น้องบ่าวมงมีซอยจุ
เว้ยเลยมึง เขียนเลย
มากินข้าวเหมือนกันพี่น้อง
งอหลายบ่กินได้
แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
มันกินแต่ตัวนี้เนาะ
แม่เตียงยังบ่ทันกิน
สิถาอันพี่น้องก็คือสิถาเบิ่งทำกันอยู่ประจังนี่
ป่วยมากพี่
ซอยจุนี่ เบิ่งให้บ่าวมุงกินซอยจุให้เบิ่งซะก่อน
อืม
หาเบิ่งซอยจุบ่ใช่
ถ้าเบิ่งซอยจุได้นี่
เบิ่งหาเบิ่งผักก่อน
ขาผักกระโดน
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิกินซอยจุให้เบิ่ง
เพิ่นว่ามีแต่ลาบกับลาบ มีแต่โศกเหล็กว่าซั่นกินซอยจุมันก็น่าจักบาท
อืม
ก็สิมีแต่โศกเหล็กนะมันบ่หลายเนาะ อันนี้หลาย
ไผเห็นก็คือสิอยากนำบ่จักนี่
อยากก็มากินมาเด้อพี่น้องเด้อ
มาพี่น้องมากินนำกันพี่น้องซอยจุบ่าวหมูเฮ็ดสีมือบาวหมูพี่น้องเอ้ยซอยจุนี่ อืม เป็นไรแซ่บคัก
เต็มคำ เต็มหมากเต็มคำว่า
เต็มหมากเต็มคำ
หักแล้วเนาะ
มันมาทางนี้พี่น้อง แม่กำลังปิ้ง
แม่ยังบ่ทันได้กินพี่น้อง
เนื้อสำลาพี่น้องเอ้ย ปิ้งสำลาไปว่ะ
แม่อยากสำลาแม่ ก็เลยปิ้งสำลาซะก่อน
ไอ้ไก่บ่ไอ้ไก่มาประทานเนาะซอยจุ
อืม บ่บ่มักปานใดดอกสิมักสำลาไอ้ไก่ แล้วเรียบร้อย
ได้อะไรสำลาน่ะ
เออสำลาเนาะ สิว่าสำลาบ่
อืม มาพี่น้องมากินข้าวนำกันแบบนี้พี่น้อง โอ้ย
พอเราบ่กินดอกตัวนี้
พอ
ไปจู
พอแล้วไปเลี้ยงงวดเลยแล้วเนาะ
เนาะนะ
พอบ่อยู่ สบายดีอีกเถื่อพี่น้อง
มันหยาบเราบ่กิน
ครับผม
เสียงป่าบักหลาบ่เกือบเกือบเกือบคักแท้แซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่เอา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 
อืมอืม
เนี่ยแม่งยำแห้งแล้วมันจะเลื่อนสีซุปตัวเองกระดูกอ่อนเนี่ยคือน้ำห่อนไงจำตุ่มน้ำห่อนเนี่ยมันครบซุปตัวเองจะบ่ได้เอ็กหน่อยไปก็มีมุ่นหมดนะมุ่นปลาบ่วง
เป็ดก็ห้องสวดๆอยู่ลึกท่านในเกลือหวานเขาให้มันท่านในเกลือเขาหวาน
ถ้าระวัง
อะไร
ข้าวเกลือ
ท่านในกินหอนลาบ
ให้ให้กระเทียม
อืม
เทียมอยู่ในพุ่น
เรียกง่ายๆอยู่ในอันนั้นเด้ออยู่ใน
ก็เยอะให้ไง
หกนี่เด้อ
เออเอาไง
ถ้าชุดไว้ก็ยันแม่กินน้ำมาท่าน <laughs> ชุดน้ำเต้มมันเนี่ย
บ่ต้องเกรงใจเนาะบ่แม็ก <laughs> ปรุงลงมาใหม่
ลองกินหมูจักหน่อยแม็กเดี๋ยวกินไว้โพด
ๆอืม
กระเทียมหมด
ชุดชะโลดมันทันกูอ่ะ
เอามา
อืมอยากสุก
เฮียนเฮียนเดินที่มันตัวเนี่ย
ยังอยากสุกอยู่เลย
มันอยากชุบอีกเหรอแซ่บบัดมือค่ะเป็นว่าประหัดแซ่บให้มันชุบนี่อยากชุบ
เมื่อคืนนี่เลื่อนโทรศัพท์ไปเห็นเขากินก้อยกุ้งใส่มะกอกว้าเต้าน้ำลายแตกจุกๆงามนี้มันบ่มีมะกอก
เห็นในตลาดก็สิละคือสิแพงหมากน้อยๆ
บ่
โอ้ยลวกมันได้
คือสิแพง
กุ้งกับพู้นแหล้วฝนตกพู้นแหล้วมันจั่งลงพอได้กินอยู่ดอก
น้องกันแม่พวกนี้น้องน้องน้องจะตุ่มมา
อืม
เป็นห่วย บ่ส่ง
ข้าวเงาอ่ะ
โอ้ยเห็ดหยังก็ยากบ่เลยอยากกินน้ำบ่ได้นี่
อยากแล้วนั่น
โอ้ยก็เดี๋ยวบ่อยาก มีแต่อยากกับอยากนางอันนี้เพิ่น
เราอยากกินแต่ต้ม ถามจำลา
ลูกสละก็อยากบ่ ทำลา
กินอยู่
อิ่มเลย
กินอยู่ กินอยู่อย่าง ก็เรียกว่าอิ่มนะสิดอก
นี่หมอกินต้มกัน
ซอยตอนนี้ก็พ่อดอกเต็มถ้วย
หมอกินดิบ
เอาล่ะพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็สิขอลาคลิป ต้องเพียงเพียงเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเบิดสมองสุบอน สวัสดี